กับคนบางคน
คนทั้งคนเก็บไว้ในใจ
คน เก็บไว้ในใจไม่พอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซิงกะซอง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ เมื่อกี้เราฟังเพลงไปแล้ว
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจให้พอ
คนคนเก็บไว้ในใจให้พอไม่พอว่ะให้พอว่ะก็คือบังคับแหละมึงเก็บให้พอ
เก็บไว้ในใจไม่พอคือ
มีประสบการณ์ปะเก็บไว้ในใจไม่พอ
อันนี้ไม่เคยมีแฟนก็ไม่น่ามีอ่ะจริงๆ
ยกตัวอย่างมาได้ปะ
เพลงนี้แม่งพูดถึงเกี่ยวกับแบบว่าเราลืมคนรักเก่าบ่ได้
ใช่จริงๆไม่ใช่แค่คนรักนะมันก็มีทั้งเพื่อนเราอาจจะมีเพื่อนที่เราแบบว่าไม่ได้เจอกันแล้ว
อืม
เราคิดถึงเขามากแต่เราเก็บไว้ในใจไม่พอเราก็อยากจะไปบอกเขาว่าเพื่อนกูคิดถึงมึงว่ะ
อ่าสัตว์โฆษณาหนังแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ก็ได้ไงมันใช้กับสถานะไหนก็ได้
ใน เอ็ม วี อ่ะเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับแบบคนรักเก่าเคยดูพุ่มกับเนาะน้องก๋วยเตี๋ยวอ่ะให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เอ็ม วี เนี้ยพูดแทนผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนแบบทำผิดพลาดในความสัมพันธ์เว้ย เออแล้วเขาก็รู้สึกผิดเก็บไว้ในใจไม่พอคือมันเหมือนแบบเขายังรู้สึกผิดแล้วเขายังรักมากเว้ยจนเก็บในใจไม่ได้
อืม ใน เอ็ม วี อ่ะผู้ชายอ่ะนอกใจผู้หญิงใช่ไหม
พลาดหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้นอกใจเขาพลาดเคยหรือเปล่าเคยหรือเปล่าก่อน
เคยไหมเคยไหมนี่เคยอะไรเคยนอกใจไหม
เคยนอกใจไหมอ่ะเราว่าทุกคนเคยพลาด
เราไม่เคยพลาด
ไม่เคยมีแฟนต่างหากเราอะ
ไม่ฉลาดพอที่รถไฟมันจะไม่ชนกันเว้ย
เอ๊ะเคยเจอในกรณีที่แบบจับได้จับโป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เราโดนจับได้หรือเราจับเขาได้
เราจับเขาได้เฮ้ย
เอ้ยนึกว่าโดนจับได้
คนอย่างแกจะมาโดนจับได้ได้ยังไง
ไม่ใช่ไม่เคยทำนะไม่เคยโดนจับได้
เออ
ของเราไม่เคยไม่เคยมีเรื่องนอกใจอะไรอยู่แล้วเพราะไม่เคยมีแฟนแต่ว่าเรื่องที่เก็บไว้ในใจไม่พอต้องมีคนเรามันต้องมีเรื่องที่แบบอัดอั้นตันใจเก็บไว้ในใจไม่พอเห็นอย่างนี้เคยอกหักนะเว้ย
งั้นแปลว่าเพลงเนี้ยแม่งคนตีความได้หลายความหมายเว้ยคำว่าเก็บไว้ในใจไม่พอของพี่พี่คือ
ใช่ เก็บไว้ในใจไม่พอเราอัดอั้นกับความรู้สึกเราเราอยากบอกเขาออกไปเราอะรู้สึกอย่างไรแล้วเราก็ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวแล้วเราต้องทำอะไรสักอย่างนึงอัดอั้นอะมันอยู่ในใจมันไม่พอมันต้องแบบ
งั้นเหตุการณ์คืออะไรอ่ะ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราอะไปชอบรุ่นพี่คนนึงเราก็แสดงออกแหละว่าเราชอบเขาแต่เราไม่เคยบอกนะเราอะทำทุกอย่างเพื่อที่จะใกล้ชิดเขาก็คือทำทุกอย่างจนเพื่อนรอบข้างมันรู้หมดเลยว่าเราชอบเขาเราได้เบอร์เขามาโดยการไปรื้อเฟซบุ๊กเขาก็
อ่ะ
add WhatsApp ตอนนั้นสมัยนั้น WhatsApp ยังไม่มีไลน์เลยหรือมีแล้ววะ
WhatsApp ด้ว ย ไม่มันมาก่อนไลน์แป๊บหนึ่ง WhatsApp มันมาหลัง
ใช่ไหม
บี บี
เออ บี บี แล้วก็ WhatsApp ใช่เราก็ add WhatsApp เข้าไป แล้วเราก็ไปคุยแล้วเราบางทีเราก็โทรไปตื่นหรือยังฝันดีนู่นนี่ก็คือคุยเช้ากลางวันเย็นน่ะมันก็เหมือนคนคุยป่ะแต่ก็คือไม่เคยคุยกันไงว่าแบบเป็นคนคุยหรือเปล่าก็แชร์
นิยามว่าคนคุยของคุณคือรู้ทั้งสองคนว่าเราคือคนคุยกันนะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันต้องมีการแบบชัดเจนอะนั่นแหละเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าคุยกันในสถานะแบบคนคุยเราก็คิดว่าแบบมีมิตรภาพดีๆให้กันเนาะเราก็พยายามจีบเขา
อืม อืม ยอดเก่งละ
หยอดแก งเราก็หยอดเขาเขาก็แบบหยอดกลับมาบางทีก็มีอะไรนะขอบคุณนะบางทีก็อุ๊ยเอ้ยอันนี้ดีอันนี้น่ารักจังเลยคุ้นไหม
เออ กำลังคิดว่าเมื่อกี้เรื่องมันหรือเรื่องกูไอ้สัส
ก็เป็นอย่างเงี้ยมาช่วงระยะเวลาประมาณเดือนสองเดือนเราไม่ไหวแล้วเราอ่ะอยากจะชัดเจนแล้วว่าที่คุยอยู่เนี่ยคืออะไร
เออ
นี่ค่ะคือเก็บไว้ในใจไม่พอของเราคือเราอ่ะไม่ไหวแล้วว่าเฮ้ยที่คุยกันอยู่เนี่ยคือมันไม่ใช่คนคุยสำหรับเราเพราะเรามีความรู้สึกว่าก็แค่ตอบแชทกันไปตอบแชทกันมาคุยโทรศัพท์กันบ้างแต่มันก็ไม่มีอะไรชัดเจนว่าเราคุยกันในสถานะอะไรเราก็เลยตัดสินใจโทรหาเขาแล้วบรรยากาศคืนนั้นคืออะไรรู้ป่ะเรียกเพื่อนอะมาที่หอสองคนนะให้เพื่อนมานอนขนาบข้างนอนบนเตียงอะแล้วถือโทรศัพท์แล้วโทรหาเขาเผื่อแบบเกิดอะไรขึ้นถ้าดีใจก็แบบอ้ากับเพื่อนแต่ถ้าไม่ดีใจก็คือวันนั้นก็คือตัดสินใจว่าจะตัดเลยเพราะมันเก็บไว้ในใจไม่พอแล้วแล้วเราก็แบบว่าอ่ารู้ใช่ไหมแล้วคิดยังไงเราจะไปต่อได้ไหมเราจะคุยกันในสถานะที่ชัดเจนกว่านี้
อ่า อ๋อ อ่า อ่ะ อ๋อ
ได้หรือเปล่าเป็นคนชัดเจนเบอร์ไหนถามใจดู
ผู้ชายก็เลยตอบว่า
เฮ้ยเราอะโอเคนะตั้งแต่คุยกับเรามาเราอะโอเคสำหรับเขานะแต่ปัญหาก็คือเขาอะลืมแฟนเก่าไม่ได้
เฮีย กูพีคตรงนี้แหละ
ตัวเราเก็บไว้ในใจไม่พอกับเขาตัวเขาก็เก็บไว้ในใจไม่พอ
ก็เก็บไว้ในใจไม่พอ
แล้วที่เขาหายไปเพราะว่าเขาก็กำลังกลับไปถามตัวเองอยู่ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่อ่ะคือเขารักผู้หญิงคนนึงแต่เขากำลังคุยกับผู้หญิงคนนึงอยู่อ่ะยังไงดีวะ
อ๋อ ไอ้เหี้ย ความคิดเรานะเรารู้สึกว่าจริงๆแม่งควรเคลียร์ตัวเองด้วยว่ะคนที่ไม่ลืมแฟนเก่าแม่งก็ควรจะต้องเคลียร์ตัวเองเว้ยไม่งั้นมันทำให้อีกคนนึงในความสัมพันธ์ใหม่ที่เข้ามาแม่ง
ใช่
แม่ง awkward เหมือนกันถ้ารู้อ่ะเพราะว่าเนี่ยเคยเหมือนกันเว้ยไปจีบผู้ชายหนึ่งคนอีกแล้วจีบอีกแล้วดูมาทุก อี พี อี นั้นก็คือจีบผู้ชายทุก
จีบผู้ชายทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต
อี พี กูเห็นเขาดราม่าใน Facebook มานานว่าโสดก็เลยรู้สึกว่าเออได้โอกาสแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็เล่นด้วยเหมือนกันคือเราไปเจอเขาก็พูดเลยว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟนทำใจไม่ได้คือช่วงแบบว่าจีบเขาอะแล้วเขาแบบยังแบบ
อืม เออ
move on ไม่ได้อะไปหาซื้อข้าวไปให้ซื้อข้าวไปให้อะ
เป็นเป็นสายเปย์อะ พูดเลยนะคะใครสนใจผู้หญิงคนนี้นะคะสายเปย์แต่กำเนิดนะคะใครขัดสนไม่มีค่าเทอมไม่มีค่าข้าวนะคะติดต่อมาเบอร์ขึ้นข้างล่าง
เราว่าเราว่าเรามาขนาดนี้แล้วเราซื้อกินเถอะ
ซื้อกิน
ขึ้นมา
ในขณะที่คนนึงไม่มีอีกคนเยอะมากเลยนะ
มึงกูสามสิบสองแล้วไหม
กูยี่สิบแปดแล้วฮัลโหล
ไม่อันนั้นอะไม่ได้ผิดที่อายุ ผิดที่มึงไม่มีแฟนสักทีคือ
ไม่กูก็งงว่าคือทุกคนคะทุกคนเกรงใจอะไรหรอ ถามตรงนี้เออทำไมทุกคนชอบเกรงใจเราอ่ะ
เออ เกรงใจพี่พี่มีผู้ชายจะ skinship พี่พี
แบบ แบบ
ก็เกรงใจน้องเขาอะน้องน้องเขาดูแบบเคร่งขรึม
ไม่ได้ เออเกรงใจน้องเขาเกรงใจพี่เขาเออเกรงใจมันว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบกูเป็นพระเหรออ่ะอ่ะท่อนแรกท่อนแรกไปเวิร์ดแรกก็คือภาพที่เธอยิ้มมันยังคงติดตาฉัน
ภาพที่เธอคำวันนั้นเธอช่างดูสดใส
จริงๆเนื้อเพลงเขาก็อาจจะเปรียบเหมือนประมาณว่าเป็นภาพจำแหละ
ใช่ใช่
แต่ละคนแต่มันจำภาพไม่เหมือนกันหรอกนี่ใครเขียนวะดีจังทำไมมันถึงต้องเป็นฉัน
มันพูดออกมาว่ะ ที่ยังจำมันได้ขึ้น
ที่ยังจำมันได้ขึ้นใจ ทั้งที่ฉันลบทุกอย่างออกไป
ทั้งที่ฉันลบทุกอย่าง
ทำไมฉันยังคงรู้สึกเหมือนเดิม
นั่นสิ
ลบอะไรลบอะไรปะ
กูว่ากูพยายามลบเว้ยกระบวนการนี้มันคือการไม่ยอมรับความจริงคือเพราะว่าตัวร่างกายเราแม่งไม่อยากคอมพลีทเว้ย
ใช่ก็ถึงบอกไง
ลึกๆคือแม่งแบบอยากได้อะ
เออลึกๆคืออยากหนีว่าพอมันจะไม่ complete ปุ๊บโอเคกูถอยก่อน
เพื่อที่จะเอาวันหนึ่งแล้วให้มันได้
ใช่ จริงๆมันอาจจะ complete ไปแล้วก็ได้แต่เรายังไม่ยอม complete เพราะว่าเรายังยอมรับไม่ได้ว่าถ้า complete ไปแล้วจบนะ
อืมก็พยายามเอาหน้าเอาเสียง memory ตัวเองอะกลับไปคิดถึงเหตุการณ์ดีๆเพื่อหล่อเลี้ยง
อืม
ให้ตัวเองยังรู้สึกดีกับเขาอยู่ทั้งๆที่เหมือนแบบถ้าเรายอมรับความจริงว่าเขาไปเป็นของคนอื่นแล้วอะมึงก็ไปต่อได้แล้วก็คือจบนั่นคือการ
เออ
move on เว้ย
แต่เพลงเนี้ยแม่งไม่ move
ก็ไม่รู้ว่าเธอลืมฉันไปหรือยังตั้งแต่วันที่บล็อกกันทุกช่องทาง
แต่ถ้าเราพูดถึงมุมผู้หญิงใน เอ็ม วี นะเราบล็อกเราไม่หวนกลับไปด้วยโมโหนะ
เราไม่บล็อกเราไปเม้นหน้าเฟซบุ๊กเขาไม่ได้เกลียดไม่ได้ชอบนะพอไม่รู้สึกแล้วเรารู้สึกเฉยๆเราก็แบบให้อภัยนะ
แล้วถ้าเขากลับมาเหมือน เอ็ม วี คิดได้ไงไปตกตะกอนได้ว่าแบบตอนนั้นแค่พลาดนะเว้ยแต่ว่าเราล่ะรักเธอนะ
ก็บอกว่ามึงขอมากไปป่ะ
ไอ้นี่ก็เป็นไอ้นี่ก็แบบว่าเกลียดความรู้สึกแบบนี้แบบจินตนาการนะเพราะกูต้องใช้คำว่าจินตนาการด้วยคุยกับ
เพราะว่าไม่เคยมีแฟน
<laughs> ถ้าทะเลาะกันเรื่องอื่นเราเลิกคุยกันได้มันเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจกันอะไรตรงไหนแต่พอมันเป็นการนอกใจที่แบบใน เอ็ม วี มันเห็นคาตานะเว้ยการนอกใจครั้งหนึ่งในความรู้สึกเรานะเรามีความรู้สึกว่าแบบไม่รักเรามากพอมันก็เลยแบบ
ใช่ใช่ใช่
มีคนอื่นได้แสดงว่าเราอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่จริงสำหรับเขาถ้าสมมติว่าเข้าใจผิดกันในเรื่องใดๆที่แบบเข้ากันไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบในอนาคตปรับ
อืม
อันนั้นยังพอได้ไงแต่ถ้าเป็นเรื่องของการนอกใจอะ
ไม่ได้
มาดูต่อสิฉันลองที่จะลบลองที่จะลืมลองกันกันลืมโอ้โหอันนี้เหมือนท่อนแรปเลยเนาะ
ก็คือแรปแหละ
ท่อนนี้ใครร้องอะ
พี่แชมป์มั้ง
ท่อนนี้ไม่ท่อนนี้กินร้อง
เอาเหรอ
ใช่
ลองผิดจะลบเออลองกันลืมเธอไปแล้วไปทักคนอื่น
เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังท่อนนี้ช่วงหนึ่งไป
มันไหนอ่าโอเค
ฉันลองที่จะลบลองที่จะลืมลองกลั้นใจลืมเธอไปแล้วไปทักคนอื่นแต่ก็ทำไม่ไหวฉันลืมเธอไม่ไหว ไม่รู้ต้องทำยังไง
เพ้อแหละเนื้อเพลงมันเพ้ออยู่
เออ พยายาม move on แล้ว
มันลองลบแล้วนะมันลองลืมแล้วแล้วมันลองคุยกับคนอื่นแล้วด้วยแต่สุดท้ายก็วนกลับไปดูรูปไง
เออ
แล้วโฟกัสแต่รูปแบบความทรงจำเก่า
ก็คือของเรายังอยู่ของเขาหายไปแล้ว
ๆก็เลยรู้สึกว่าเออสามลืมง่ายจัง
ไปโวยวายเขาอีกแต่มึงผิดไง
นะ
ตอนที่เธอลบมันเธอคิดถึงใจของฉันบ้
ฉันอยาก
เอาเอาแต่ใจตัวเองไว้สั
แล้วพอแบบมันเป็นท่อนต่อไปอ่ะเขาเรียกว่าอะไรประชดเขาปะ
ฉันอยากจะเก่งให้เธอก็คือ
ฉันอยากจะเก่งให้ได้สักครึ่งของเธอจังแหม
อ่าเนี่ยแรปแล้วฉันอยากจะเก่งให้ได้สัก
ใช่อันนี้ท่อนมายาลาบ
ฉันอยากจะเก่งให้ได้สักครึ่งของเธอจังฉันก็เพิ่งรู้ว่าใจของคนอย่างเธอดำฉันจะไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปหาเธอทำให้เธอ
กูไม่หลอกไปไปฟังแชมป์หรอก
ไปไปดู
ฉันอยากจะเก่งให้ได้สักครึ่งของเธอจัง ฉันก็เพิ่งจะรู้ว่าใจของคนอย่างเธอดำฉันจะไปมีสิทธิ์อะไรที่จะไปห้ามให้เธอทำถ้าอยากจะลืมเธอก็แค่ลืมฉันไม่ได้ขอให้เธอจำ
ก็คือท่อนนี้เป็นไงฟังแล้วรู้สึกไงเหมือนมีความประชดประชันอะอยากจะลืมให้เก่งเหมือนเธอจังซึ่งแบบมึงผิดไงเหมือนกับผู้ชายตัดเพราะว่าเรายัง move on ไม่ได้เลยทำไมเธอ
ทำไมเธอ move on ไวจังวะ
เออ
ผู้ชายต้องโวยวายว่าอะไรเราก็แค่ผ่านเองอะทำไมเธอ move on ไวจัง
เออทำไมผู้ชายชอบใช้คำว่าพลาดวะอ่ะถ้าไปนอนกับคนอื่นบ้างให้อภัยบ้าง
ผู้ชายหลายหลายคนก็ไม่ได้จัสว่าพวกผู้หญิงห้ามทำเว้ยเราก็รู้สึกว่าช่วงทุกวันนี้แม่งผู้ชายก็เปิดกว้างเว้ยผู้ชายหลายคนมองว่าถ้าพลาดแล้วเขายังรักมากพอเขาก็ให้อภัยได้สำหรับในมุมมอง mindset เรานะเราว่าความรักอะแม่งมันวางเป็น pattern ไม่ได้เว้ยควรจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สุดท้ายแล้วอะมันต้อง
อืม
in moment in the moment อะความรักแม่งเป็นเรื่องของแบบ
หาคนที่พอดีอ่ะ
คือถ้าเรารับผิดชอบในความสัมพันธ์และรักกันจริงๆรู้สึกว่ามนุษย์จะธรรมชาติในการคัดกรองให้เหลือคนเดียวในความสัมพันธ์แบบใน เอ็ม วี อ่ะมันต้องมีเศษเสี้ยวอันนึงแหละที่มันไม่ใช่มันเลยทำให้เขาพลาดไปทำอย่างอื่นแล้วว่าที่ผู้หญิงไม่ได้กลับไปอ่ะเขารู้สึกว่าเขาผ่านมาแล้วไม่ใช่เขาไม่เจ็บนะเขาผ่านมาแล้ว
เหมือนกับเจ็บให้พอเหมือนตอนที่เราอกหักเหมือนกันเราก็มีความรู้สึกว่าเราจะไม่หลอกตัวเองว่าเราไม่เจ็บเราโอเคนะก็คือแบบเจ็บก็เจ็บให้สุดแล้วรู้ว่าเจ็บอะหลังจากนั้นมาก็คือเราก็จะไม่อะไรอีกเลย
อืม สุดท้ายมองว่าไม่เหี้ยเรื่องความรักแม่งเป็นเรื่องของจังหวะเคมี
เอางี้ให้ทุกคนคอมเมนต์มาดีกว่าประสบการณ์เก็บไว้ในใจไม่พออะไรบ้าง
เออ อืม
ซึ่งแบบเราอะที่เราพูดมาแต่ต้นมันมีอ้างอิงเอ็ม
ใช่
วี ด้วยชีวิตของเราสองคนด้วยซึ่งเรื่องเก็บไว้ในใจไม่พอของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเห็นปะ
อืม ใช่
story พี่แนน story พีพีก็ไม่เหมือนกัน story ของทุกคนก็น่าจะมี story เก็บไว้ในใจไม่พอบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอเป็นเรื่องของกินก็มีนะ ยกตัวอย่างเช่นเคยโกรธเพื่อนตอนเพื่อนแย่งกินขนมปะแล้วเราเก็บไว้ในใจว่าแบบถ้ากูซื้ออะไรมานะแม่งแย่งกินตลอดแน่ๆเลยแล้วในที่สุดก็คือเก็บไว้ในใจไม่พอก็ทะเลาะกันแล้วก็ แบบว่า
ก็คือต้องพูดออกไปอะว่าไอ้สัตว์อย่าแดกของกู
ก็คือต้องพูดออกไป เออใช่จริง
เหี้ยจริงปะเนี่ย
จริงมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆของสมัยเด็กมากๆแต่ว่าสมัยนี้คือถ้าซื้ออะไรมากินก็คือช่วยกูกินด้วยเพราะว่ากูอยากหาคนหารแคลกูไม่อยากกินคนเดียว ไม่อยากว่าคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเอาเป็นว่านะคะถ้าสมมติว่าใครอินเพลงนี้นะคะว่าเฮ้ยเก็บไว้ในใจของของตัวเองที่มันไม่พอเนี่ยมันคือเรื่องอะไรก็พิมพ์มาแชร์กันได้นะคะ
แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงนี้
ติดตามได้เลยนะคะเก็บไว้ในใจไม่พอของมายาลาบ X THREEMANDOWN
จ้า
สำหรับวันนี้นะคะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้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 งในช่องของเรา
ชื่อช่องว่า
แนนนี่วิท
พีพี
กับรายการ
จริงกะซอง
สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย